หนังสือช่วงชีวิตช่วงภาวนาของท่านเขมานันทะ การเร้าความรู้สึกตัวเพื่อเปิดเผยธรรมชาติล้วนๆของชีวิต คำปรารภ หนังสือนี้รวบรวมจากรายการภาวนาด้วยรักและตระหนักรู้ ซึ่งจัดโดยชมรมพุทธ มหาวิทยาลัยมหิดล และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ช่วงระหว่างวันที่ 10 ถึง 25 มีนาคม พุทธศักราช 2532 ณ อาสมนวชีวัน อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา 7 วันแรกของการบ่มความรู้สึกตัวอย่างเคร่งครัด กับอีก 7 วันของการประยุกต์ใช้ เป็นช่วงที่นาข้าวรอบๆอาสมนวชีวันกำลังระย้ารวง ผู้เข้าร่วมรายการได้ทดลองทำการงานด้วยความรักและตระหนักรู้ โดยการเก็บข้าว ใช้แกะเป็นเครื่องเก็บตามความนิยมของชาวนาในบริเวณนั้น ต่างจากการเกี่ยวของภาคกลางและภาคอื่นซึ่งต้องใช้เคียว เป็นทั้งการทดลองศึกษาการทำงานด้วยความรู้สึกตัว และการช่วยวานนาหรือลงแขกตามอย่างขนบประเพณี ทั้งยามค่ำคืนหลังงานในท้องนาแล้ว ยังมีการศึกษามหรสพท้องถิ่นอันเป็นวิญญาณของคนใต้ คือมโนราโรงครูและหนังตะลุง สองนาฏโยคะอันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมล้ำค่า เจาะจงแสดงตามแบบแผนโบราณอันสืบเนื่องมาหลายศตวรรษ เปี่ยมไปด้วยระเบียบแห่งความงาม สะท้อนความมั่งคั่งและมนต์ขลังของวัฒนธรรมรอบทะเลสาบสงขลาเมื่อครั้งยังบริสุทธิ์ ผู้อ่านคงจับได้ว่าในบทใกล้อวสานของหนังสือเล่มนี้ ผู้บรรยายได้แสดงความอาลัยอาวรณ์ต่อวัฒนธรรมชุมชน ซึ่งก็จริงดังนั้น ผมเกิดในบ้านที่อยู่ในทะเลสาบและเติบโตที่นั่น ทุ่งข้าว ดงตาล ทะเลสาบชุกสาหร่ายและกุ้งงาม อีกทั้งวิถีชีวิตตามวิถีธรรมชาติ และขนบประเพณีของปู่ย่าตายายยังตรึงใจไม่ลืมเลือน ความประทับใจในวัยเยาว์นั้นเป็นตราแห่งการเดินทางไกลในชีวิต เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งกวีนิพนธ์ เป็นความชื่นชมต่อการเกิดมารับรู้ต่อสิ่งดีงาม และแนบสนิทกับแม่ธรณี ไม่เพียงแต่ผมเท่านั้นที่อาวรณ์ ท่านผู้เฒ่าในท้องถิ่นก็หัวร่อน้ำตาซึม เมื่อนั่งทบทวนความหลังครั้งดินยังดี ยังมีการขับกลอนกล่าวบท ครั้งวิถีทางแห่งธรรมชาติสร้างตำนานอันยิ่งใหญ่ และมนุษย์เติบโตในสายธารแห่งความเป็นไปนั้น ก่อนกระแสบริโภคนิยมจะครอบงำอำพราง หนังสือช่วงชีวิตช่วงภาวนา เกิดขึ้นในช่วงเวลาอันชวนอาลัยต่อการจากไปของมหาบุรุษหนึ่ง ผู้เป็นดุจร่มโพธิ์แห่งภูมิปัญญาที่ทั้งสืบสานจากอดีตและสร้างสรรค์ไปสู่อนาคต คือพระเดชพระคุณท่านอาจารย์สวนโมกข์ ผู้สอนสั่งปลุกเร้าให้แสวงหาสิ่งประเสริฐ อีกทั้งเล่าเรื่องในช่วงชีวิตวัยเยาว์ของท่าน ย้อนหลังครั้งปู่ย่าของท่าน ให้ได้ยินได้ฟังสิ่งล้ำค่ายิ่งกว่าเพชรพลอย หนังสือนี้เป็นสิ่งเล็กน้อยที่อุทิศให้กับการจากไปของท่านอาจารย์ผู้ไม่มีใครเสมอเหมือน เขมานันทะ 15 กรกฎาคม 2536 มีนบุรี